สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์หยุดยาวนะครับ หลายพื้นที่ก็มีการจัดงานเดี๋ยวจะพาไปดูที่เบตงนะครับ เป็นครั้งแรกของชาวเบตงและนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่จะได้ถ่ายรูปเช็คอินกับบอลลูนยักษ์สีสันสวยงามนะครับในงานเบตงสตรีทฟู้ดแอนด์อาร์ตและเทศกาลผลไม้ของดีเมืองเบตงประจำปี 2517 นะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ที่ดีของอำเภอเบตงครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวมาเลเซียนะครับต่างก็มาถ่ายรูปเช็คอินกับบอลลูนสีสันสวยงามสุดตระการตาอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับซึ่งอยู่ที่บริเวณปากอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ฝั่งรูปปั้นไก่เบตงภายในงานเบตงสตรีทฟู้ดแอนด์อาร์ตและเทศกาลผลไม้และของดีเมืองเบตงประจำปี 2567 ครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคมนี้โดยเปิดให้ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับให้ได้ชมกันแบบฟรีๆวันละ 2 รอบ ซึ่งทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลาก็ร่วมกับเทศบาลเมืองเบตงครับร่วมกันจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นและเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่รวมถึงประชาสัมพันธ์อาหารและผลไม้และสินค้าของดีชายแดนใต้ครับซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวเบตงที่พาครอบครัวทั้งเด็กๆและผู้สูงอายุได้มาเที่ยวชมและก็ถ่ายรูปเช็คอินบางคนไม่พลาดครับที่จะออกท่าแอคชั่นถ่ายรูปแบบเก๋ๆต่างๆนะครับกับบอลลูนสีสันสวยงามโดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นที่มีแสงไฟจากบอลลูนในส่องสว่างสีสันสวยทีเดียวเลยนะครับกับบรรยากาศอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้นเพื่อรถยนต์วิ่งลอดอุโมงค์ภูเขาแห่งแรกของไทยที่เปิดแสงไฟตลอดอุโมงค์ให้ความสวยงามอย่างลงตัวขณะที่นักท่องเที่ยวต่างนั่งรับประทานอาหารและเครื่องดื่มกันแบบชิลๆระหว่างรอชมการแสดงบอลลูนครับ
นายสกุลเล่งลักกุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่าการแสดงบอลลูนในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในเมืองเบตงซึ่งพบว่าสามารถที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวชมบอลลูนยักษ์ในงานสตรีทฟู้ดแอนด์อาร์ตและเทศกาลผลไม้และของดีเมืองเบตงประจำปี 2567 อย่างคึกคักทุกวันภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าและอาหารอร่อยจากหลากหลายพื้นที่นับร้อยร้านค้าเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเลือกซื้อเลือกชิมกันทำให้ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นอย่างมากด้านนายช่องชาวเบตงบอกว่าเป็นครั้งแรกที่พาลูกสาวมาชมบอลลูนยักษ์ของจริงลูกสาวตื่นเต้นมากอยากให้มีการจัดเทศกาลบอลลูนนานาชาติที่อำเภอเบตงสักครั้งและสามารถขึ้นบอลลูนเหนือท้องฟ้าท่ามกลางขุนเขาพร้อมชมความสวยงามของเมืองเบตงแบบ 360 องศาช่วงยามเย็นถึงยามค่ำคืนวิวเมืองเบตงคงสวยมากจะได้เก็บภาพความทรงจำลงโซเชียลอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของเบตงบ้านเราอีกด้วยค่ะ
เราอยากมีการจัดงานบอลลูนที่สามารถขึ้นได้นะแต่บอลลูนที่เห็น่นี่คือไม่สามารถคนไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับเป็นบอลลูนสวยงามที่โชว์ให้เห็นในงานนะครับ
ใช ใช่ค่ะ อืม